ความร้อนอยู่เดี๋ยวผมเช็ค
รถรถลด
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดติดรถซูบูรุนะคะ
แล้วเบรกก็จะดีกว่าเดิม หม้อลมเบรกมันทำงาน
ซูบูรุ
แรงขึ้น
รถสไตล์เหมือนพวก
ความเบรก
ซี อาร์ วี อะค่ะ
แอร์ก็จะเย็นกว่า
อันนี้เป็นซูบูรุเอ็กซ์
อ่า
เพราะอะไร
วี สองจุดศูนย์นะคะ
ความร้อนเครื่องยนต์มันลดลง
พี่เป็นดีเซลหรือเบนซิน
เบนซิน
ค่ะ คันนี้เป็นเบนซินนะคะ
เป็นเบนซินขับสี่
เอ็กซ์วี เอ็กซ์ วี สองจุดศูนย์ ขับสี่ค่ะ ใส่หน้าเครื่องสองตัวนะคะ
รุ่นนี้ เจ้ากรมนครปฐมนะกรมการสัตว์ทหารบกนะแกมาติดไปคันหนึ่ง
อ่า แบตอยู่ฝั่งขวา
ซูบารุ อ่า
กองอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย
ติดไปคัน
ตัวนี้วิ่งดีอะวิ่ง
กองนะคะ
แก
วิ่ง
ถอด
แกแกเกษียณมา
สนุกขับสนุก
ถอด
สองปีแล้วแกเริ่ม
ครับ
เส้นนี้ออก
ติดจอ
คลายแคม
คนคนตี
นะคะ
มัน
คลายแคมรัดแล้วก็
มันไม่ใหญ่มันขับสนุก แล้วมันขับสี่ตลอดเวลา
จะมีตัวท่อเส้นนี้ค่ะ
เคย
นะคะ
เคยคุยแก
จะต่อเข้าลิ้นเร่ง ลิ้นเร่งจะหันทางนี้เนาะ
ว่าสองพันห้าร้อยสิบหก
นี่ นะคะ
ก็อยู่กรมการสัตว์ทหารบกพญาไท
ลิ้นเร่งอยู่นี่นะคะถอด
ครับ
คลายแคมออก
แกบอกว่าตอนนั้นแกยังยังเพิ่งจะติดร้อยตรี
ค่ะ
ตอนนี้ก็พลตรีแล้วแหละ
ซูบารุนะคะ
ผมวันนี้ก็ลางานผมอยู่ในกระทรวงทรัพย์
ซูบารุเอ็กซ์วี นะคะสองจุดศูนย์
ผมทำงานอยู่ในกระทรวงทรัพย์ซอยอารี
เอาด้านปลายแหลมอุปกรณ์เข้านะคะ
แถวพญาไทเหมือนกัน
ด้านปลายแหลมอุปกรณ์เข้า
กรมนี้ตอนนี้กรมเก่านะเขาเป็นกรมสารวัตรทหารไปแล้ว
ท่อยางมันจะมีบ่ามันอยู่ค่ะ ท่อยางมันจะมีบ่ามันอยู่ ใส่อุปกรณ์เข้าไป แล้วขอบอุปกรณ์มันจะล็อกที่บ่าพอดีนะคะ ล็อกที่บ่าพอดีนะคะ อากาศจะเป็นตัวหมุนเข้าไป ตรงกลางจะต้องโล่งเห็นไหมคะ ติดยังไงอยู่งั้นไม่หลุดไม่ฮุบไม่เคลื่อนค่ะ แล้วก็มาตัวนี้ค่ะที่จะเข้าลิ้นเร่ง
สมัยหนึ่งเจ็ดผมก็บวช
นะคะ
ครับ
แต่ผมไม่ได้บวชผมก็แต่งเมีย
อ่ะ ตัวนี้จะเข้าลิ้นเร่งนะคะตัวนี้รหัสเอฟบีนะคะ
แล้วก็ เริ่มมาคิดตอนนี้ตอนปีเท่าไหร่
แล้วมามาบวช
มีรหัสตอกอยู่ค่ะเอฟ
ยี่สิบกว่า
บี
มาบวชแก้บนมาตอนสองห้า
ด้านปลายแหลมเข้าเหมือนกัน
ปีเจ็ดแล้วก็มาบวชแก้
ด้านปลายแหลมอุปกรณ์เข้าขอบ
ลอง
อุบัติเหตุ
ลองให้คุณบุ๋มเข้าไปดูในล้ำ
อุปกรณ์มีเห็นไหมคะ เขาจะล็อกพอดี นะคะ
ล้ำใบพัดอ่ะเขาจะใส่ในท่อ กับคนไม่ใส่ไปเยอะ
นี่ค่ะจะล็อกพอดี
เขาอยู่
ล็อกพอดีตรงปากท่ออลูมิเนียมนะคะ
เขาจะเขาจะเป็นใบพัดซิ่ง
รหัสเอฟบี ค่ะ
ช่วยดูดอากาศออก
อ่า แล้วก็สวมกลับเข้าไปแล้วก็รัดแคมนะคะ
พอดูดเสร็จมันมีมันมีหม้อหม้อผักอีกลูกหนึ่งเพื่อไปทอดกำลังเพื่อให้
ตรงนี้รหัส
torque มันเร็วขึ้น
อ๋ออันนี้แม็กใช่ไหม รหัสแม็กใช่ไหมหรือ W
W
รหัส W ค่ะ W ตัวสั้นนะคะ
W
ตัวไม่ต้องยาวมาก
เดี๋ยวผมลองในกลุ่มผมผมมีสองหมื่น
เพราะท่อมันเป็นโค้งนะคะ อ่านี่รหัส W
สองหมื่นกว่าคนนะครับเดี๋ยวผมบอก
ใส่เนี่ยค่ะ สองตัวแค่นี้นะคะ
ซูบารุผม
จะตาย
ติดเสร็จประกอบกลับค่ะ
ไปเที่ยวกัน ผมก็บอกให้
นะคะ มีคู่มือการวอร์มเครื่อง
ผมมาลองก็
คู่มือการเหยียบการใช้
กลุ่มผมเยอะ
การดูแลนะคะ
แม่
มีในกล่องเลยซื้อไปติดเองได้
แม้แต่กลุ่มฮาร์เลย์กลุ่มบิ๊กไบค์ยังมากันเลย
ถ้าใช้รุ่นนี้อยู่ซื้อใส่ตามนี้ได้เลย
ก็ใส่ในนี้ฮะเลย
มาติด
นะคะ
เพราะอะไรรถมันใหญ่ใช่ไหม
ซื้อใส่ตามนี้ได้เลยนะคะ แค่สวมเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ
แล้วเขารวมกลุ่มกันเป็นร้อยๆคัน
กับ P-SAVE ตัวละหกร้อยบาทนะคะติดสวมเสริม
เนี่ยของผมสองหมื่น
ให้รถหายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นนะคะ
สองหมื่นกว่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงเลยให้ผมจะลงกันตลอดครับผมจะลงไปทำอะไรเดี๋ยวผมลง
คันนี้เป็นเบนซิน นะคะ ตีนต้นจะได้มานะคะ ปลายจะได้ไหล แค่ติดสวมเสริมค่ะ ตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นเอง จ้า
ลูกค้า